นะฮะวันนี้ผมโยมนายบูมซ่าคนเดิมนะฮะวันนี้ผมก็จะรีวิว mod ด้วยรีวิว map ของเพื่อนผมนะฮะ นี่ฮะ มันไม่ได้สร้างเองมันไปโหลดมา โอ้โหสวยมากครับ เฮ้ยมามอนี่มันจากไหน โอเคนะฮะโอ้โหสวยอะ ทำกันได้ไงวะ โอ้ยมีกระดอนด้วยสัตว์ กระตุก ไม่มีคนอยู่ข้างล่างครับ ตกโอ้ปวดเยี่ยว ตอนนี้ปัญหาคือผมปวดเยี่ยวมากครับผมก็ยังมาขั้นใจค้าทุกคนดู ไอ้นี่มันกระตุกจัง ไอ้เป็ดเบาๆเฮีย มันยาวไปเยอะเว้ย เอาละฮะจากวันนี้นะผมจะขึ้นมา บนนะ สวัสดีครับ โอ้ยเฮียกระตุกไอ้สัตว์เอ้ยใครตั้งแมปไปให้กูรู้นะ ตบโอ้ยไอ้สัตว์ ไม่กระตุก อ่ะเดินเองเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยออกเหรอใครออก ใครวะใครวะใครวะเล่นมากเลยฮะจากวันนี้ เดี๋ยววันนี้ฮะ เจอใครก็เล่นให้หมดเลยนะฮะ โอ้รีวิวแมป อุ้ยไม่ โอ้โหที่กับดักแม่งยัดแม่โอ้ย โอ้ยสัตว์ไม่
แล้วบอกมึงได้มึงว่ามึงอย่าพูดคำหยาบให้น้อยลงอะ
กูแคทไงสัตว์ ไอ้เหี้ย
เราโปรแกรมมาไง
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พ่อมึงตาย โอเคนะฮะจากวันนี้ฮะเราขึ้นไปนะเจอนัดเพื่อนเก่าครับโอ้โหแต่วันนี้ฮะ ไอ้นัดเพื่อนเก่า
โอ้ความภูมิใจครับภูมิใจรายการนี้
ใครวะไอ้สัตว์
ใครเกลียนวะ
ไอวิทย์มันให้มันได้ไงวะ
มึงเคยโดนเตะไหม
โหสะทุน
ไอ้เหี้ยนัดไอ้สัตว์กู